เร็วเร็ว
ไสล่ะ
นั่นนั่นนั่นนะมันเป็นนั่นนั่นนี่แม่
โอ้ย ผีหยังล่ะแนวนี่
ผีไม่โตเขาอีลำไยแท้เลยแม่เจ้าบ่ลำไย
อิหยัง
กูจะกินหมูกระทะเว้ย
กูก็อยากคือกันล่ะเงินก็บ่มี
อีแม่กูขอเงินยามใดก็ว่าแต่บ่มีเงินบ่มีเงิน
เออจักอีหยังเนาะขอบ่ได้ก็ด่าด่าจักว่าด่าหยัง
อืม มาซื้อเลขกันหน้าจกมาจะใส่เงินแบ่งพันมันจะแซวอยู่
กูก็เงิดคือกันล่ะจักอีหยังแพงนำลูกนำเต้าจักว่าสิแพงไว้เฮ็ดหยังกะดอกกะเดี้ยเงิน
เออ แพงไว้ซื้อแต่เลขดิมึง
เออขอบ่ได้ก็ติดหายแหม
เออ
บ่เคยได้จักเทื่อ
กูหยังวะ กูอยากกินกูเห็นอันเขามาเปิดพิซซ่าใหม่กูก็อยากไหมลำไย
อุ้ยนั่น เค เอฟ ซี นั่นอู้ทอดกูย่างผ่านหอมห่วยๆกูขอเงินเพิ่นซื้อเพิ่นก็บ่ให้กูพอบาท
เออเมื่อนั้นกูไปโลตัสกูก็เจ้านางกินอุ้ยกูอยากเว้ย
เออเฮ็ดจั่งใดวะ
เฮ็ดจังไดจะสิได้กินวะลำไยอีแม่ก็บ่ให้เงินเฮ็ดจังไดดีวะ กูว่าเต้าต้องวางแผนดิมึง
วางแผน
เออ
เอาเอาแบบใดดีมันจั่งสิได้เงินเรา
เฮ็ดผีเขาผี กูสังกะสายาสังกะสีเขากูสิไปบอกเล่าว่า ผีเขามึง
เออ
เราบอกอันเฮ็ดอันห่อเขาใส่ มึงก็บอกเล่าเด้อมึงมึงต้องเฮ็ดให้เงียนในลำไยมึงเฮ็ดให้คนคือผีเขาเฮ็ดให้เงียนเด้อมึง
เออ เออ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 มึงไปบอกเรา
เดี๋ยวกูสิฝากไปบอกแล้วเอ้ากูจัดการแล้วกูจะฝากไปบอกอีแม่กูจะฝากไปบอกอีแม่
เออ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  เออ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 
สั่นน้ำเด้อมึงสั่นน้ำเด้อมันจะคือ
ไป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 เร็วๆ
เก็บเอาก้อนเครือนี่กระโพดแหม จะได้จังขืนได้ขืนดีแค่ดึงและก็ขืนดึงและก็ขืน
แม่ แม่
เต็มหัวอยู่นี่
แม่ แม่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 
แม่นหยังก็เดียวนี้
ผีเขาอีลำไยผีเขาอีลำไย้
โอ
ผีแม่โตเขาอีลำไย
มันไปเฮ็ดอีหยังล่ะ
โมโหจะพาไปบ้างแม่เฝ้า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 
โอ้ย
เร็วเร็วแม่เร็ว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 
ใส่ล่ะ
นั่นนั่นนั่นนะมันเป็นนั่นนั่นนี่แม่
โอ้ย ผีหยังล่ะแนวนี่
ผีแม่โตเขาอีลำไยแท้เลยแม่เจ้าไม่ได้ย้ายเขาสากมาแม่
โอ้ยบอกไปเลยเลยได เป็นหยังกูสิบ่ย้าย
เนี่ย ขันเจ้าไม่ได้ขันเจ้าย้ายแล้วได้กินแล้วก็สิมาเขาอีอันลำไย
ผีตอนนี้บ่มาหากินเองนี่ว่า
ลำไยมึงเป็นจังไหนแน่มึงเป็นจังไหนแน่
เออมึงอย่ามาเว้านำกูอยู่นี่
เนี่ยอีแม่แล้วคือว่าเราย้ายเขาสากให้เจ้าอยู่แม่โตจะก็สิมาเขาอีลำไย
เอ อจึงได้จึงไปจังสัน
ยายอยู่ยายบ่ถึก
เนี่ยยายมาถึกจังไหนอีแม่เจ้าใส่หยังแน่
ว่าก็ย้ายไว้ข้างหัวนั่นติ
เจ้าใส่หยังแน่แม่เจ้าใส่หยังแน่
โอ้ยก็มีอันคือคูปี้นั่นแหม
นั่น
กูปี้
มันคือว่าอันบ่ถูก
นั่นแล้วก็ใส่คือเก่าอยู่แม่โตเจ้าคือสิว่าจังสั้น
กูบ่มักแบบนี้
เอา
กูอยากกินพิซซ่ากูอยากกินหมูกระทะกู
โอ้
ห่วย
อยากกิน เค เอฟ ซี คือบ่ใส่ให้กูแนวกูอย
นั่น
อจะแม่นบ่ได้ใช้แล้วเป็นบ้าบ่คูปี้
าก
นั่นเราอยากเราอยากพี่
ก็เฮ็ดคือกัน
เค เอฟ ซี พิซซ่าหมูกระทะแม่เจ้าฟ้าทำไมแม่พาไปซื้อไปซื้อมาทำไมแม่แล้วแล้วอีลำไยมันสิตายก่อนได้หนิแม่
เฮ็ดจะได้ โอ้ ให้แม่ไปซื้อ
เอาฝากไปซื้อมาแม่
โอ้คือมาสร้างเป็นแท้
ไวไวแม่ไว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 
มันอีลำไยหือผีขอเดียวนี่
นั่นละฟ้าไปอีแม่แล้วแล้วมันสิตายก่อนแล้วแล้ว
โอ้ ย
ได้กินแท้กูมื้อนี้
ก็อีแม่กี่ทีว่าต้องใส่แผนนี่
แผนมึงดีแฮง
ดัน
แลนแลนแบบว่าลมตาตีไปเลยไหม
รอกินลาบปลา